ฮัลโหล
ค่ะได้ยินไหมคะ
ครับ คือตอนที่พี่เขาถามว่าผมออดิชั่นผ่านไม่ผ่านเนี่ยผมไม่เข้าใจ คือผมอยากจะรู้ว่า คือจริง ๆ แล้วทำไมผมถึงไม่เข้ารอบอะครับ
อ่ะ ดิฉันไม่ทราบนะคะ ไม่ใช่คุณ สมัครไม่ผ่านนะคะ หรือว่ายังไงคะ หรือว่าคุณติดต่ออะไรคะโทรหาใครคะ
ใช่คือผมสมัครไม่ผ่าน คือผมพยายามออดิชั่นแล้ว ผมพยายามเต็มที่แล้ว คือกรรมการเขาบอกมาว่าผมอะไม่ผ่าน ผมเลยอยากจะถามว่าทำไมผมถึงไม่ผ่านนะครับ
อ่ะตรงนี้นะคะ คุณจะสอบถามเกี่ยวกับอะไรคะ เพราะว่าดิฉันทำหน้าที่นะคะ อยู่ที่ศูนย์บริการ คนพิการสงเคราะห์นะคะ แล้วคุณต้องการสอบถามด้านไหนคะตรงนี้ หรือว่าคุณจะมีคนพิการเข้ามาทำที่บ้านของเราคะ
อ๋อ คือจริง ๆ แล้วคือเขาจะมีการจัดแสดงในช่วงคริสต์มาสที่จะถึงเนี้ยครับที่ที่ศูนย์พิการสงเคราะห์นี่แหละครับ แล้วทีเนี้ยคือผมมาต้องการที่จะเข้าไปออดิชั่น คือพอจะได้ไหมครับ ตอนนี้ผมมีขาอยู่ข้างหนึ่ง
ค่ะคุณการส่วนไหนบ้างคะ ค่ะคุณมีขาข้างหนึ่งเนาะ
มีขาหนึ่งข้างอะครับ ใช่
ค่ะดิฉันจะลงข้อมูลให้นะคะชื่อคุณอะไรคะ
เอ่อชื่อสมพงษ์ครับ
คุณสมพงษ์นะคะ เดี๋ยวฉันจะ
ครับ
ลงข้อมูลไว้ให้นะคะ จะมาวันที่เท่าไหร่นะคะ
อันนี้อยู่ที่ที่จังหวัดอะไรนะครับ
ตัวนี้เหรอคะ
ใช่ คือผมไปออดิชั่นที่กรุงเทพแต่อันนี้ได้ข่าวว่าคุณแบบมีหลายสถานที่เลย
อ่า ค่ะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่สงขลานะคะ
โอเค สงขลาอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมจองเครื่องบินแล้วผมเข้าไปเลย โอเคนะครับ
ค่ะ มาวันนี้
โอเค
มาวันนี้เลยก็ได้นะคะ
วันนี้ไม่ทันครับวันนี้พอดีว่าเดี๋ยวติด
ขอเบอร์ติดต่อ อ่า
ต้องโทรไปหลอกอีกหลายสายเลย
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยว
ค่ะ ตามเบอร์ติดต่อนี้เนาะ
ได้เลยครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันจะลงไว้ให้นะคะ
ขอให้มีความสุขกับชีวิตแล้วก็เวรกรรมที่มีนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า